ผมรู้สึกว่าแจ๊สคือมันอิสระครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Jet Take Off นิกร้องนำค่ะ
ต้นเล่นเบสครับ
จิมมี่ครับมือกีตาร์ครับผม
เอ๋มือกลองครับ
แซมซันมือคีย์บอร์ดครับ
เครื่องบินเจ็ตไง เวลาเราเล่นเราต้องแบบเราจะ peak ไปให้สุดเลยไง Jet Take Off ครับ มันเป็นชื่อวงตอนที่ 2 ปีที่แล้วผมทำวงกับเพื่อนที่ไปเล่นงาน street jazz ที่เชียงใหม่ ชื่อนี้นะมันก็ไม่มีใครใช้แล้วนะ วงเราที่เล่นเชียงใหม่มันก็แบบแยกกันไปแล้วเอาชื่อนี้แหละ
นิกคิดว่าจริงๆก็ได้ร้องเพลงแจ๊สมาบ้างที่อยู่กรุงเทพอะค่ะแล้วพอได้กลับมาบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะร้องให้คนที่นี่ได้ฟังบ้างเหมือนกันบางคนก็คิดว่าถ้าจะได้ฟังแจ๊สเราก็ต้องไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ต้องไปที่ไหนอะก็มาฟังคนบ้านเดียวกันมาร้องเพลงแจ๊สให้ฟังก็จะรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ต้องไปดันด้นหาที่อื่นที่นี่ก็ทำให้ได้
ผมอะอยากทำให้มันเป็นแบบแฟชั่นอะมันมีที่อื่นอะแต่ว่าที่บ้านเราอะเพิ่งมีหรือว่าอาจจะมีแล้วผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าทำให้มันเป็นแฟชั่นขึ้นมาว่าดนตรีแบบเนี้ยมันมีความซีเรียสเท่านั้นเอง
ดนตรีแจ๊สในจังหวัดแพร่เนี่ยหาฟังแทบจะยากมากๆเลยนะครับเราก็หวังเล็กๆว่าแบบถ้ามีคนชอบมีคนสนใจก็จะดีเลยสร้างสังคมคนฟังเพลงอยากสร้าง community ในนี้เหมือนกันก็เลยเริ่มเล่นขึ้นมา
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของคนแพร่ที่จะได้เสพดนตรีลักษณะแบบที่ออกเป็นแจ๊สแต่จริงๆแล้วจังหวัดแพร่เนี่ยนักดนตรีนี่เยอะมากๆครับแต่เนื่องจากว่าไม่มีเวทีให้ได้แสดงออกก็เลยไปอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะแยะไปหมดครับ
ส่วนตัวแล้วผมชอบแล้วก็ชอบมากๆด้วย วง JK Off เวลาเราทำแจ๊สจะเป็นแจ๊สที่เข้าถึงได้ง่าย อาจจะฟังง่ายกว่าต้นฉบับเยอะเลย แต่เราอยู่บนพื้นฐานของความเป็นแจ๊สอยู่ แล้วด้วยความชอบของเราก็อยากเผยแพร่ครับ ให้มันเข้าถึงได้ง่ายในจังหวัดแพร่ด้วย มันไม่ได้ฟังยากอะไรขนาดนั้นครับ
เริ่มจากแจ๊สในมุมมองของนิกก่อนละกัน ก็คิดว่าแจ๊สคือการทำร่วมกันในวง นิกชอบบรรยากาศของการที่เล่นแล้วเราก็มองหน้ามองตากัน ใครจะเซอร์ไพรส์อะไรบ้างในณเพลงที่เราร่วมกันปั้นขึ้นมา ก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเวลาได้เล่นแจ๊ส
ในมุมมองผมนะครับแจ๊สของผมมันคือสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ครับมันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำมันเป็นสถานการณ์เดียวกับการเล่นในวงเราคุยกับเพื่อนเรามอบไอเดียนี้ให้กันว่าเอ้ยข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะสนุกหรือมันจะเครียดแบบทุกคนแชร์เรื่องราวในแต่ละวันเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าครับ
แจ๊สสำหรับผมเป็นเหมือนภาษาเป็นการเอาภาษาหลายๆภาษามานั่งคุยกันเป็นดนตรีที่มีการ improvise เป็นส่วนสำคัญเลยแล้วก็มันไม่ได้ improvise แค่ตอนโซโล่ครับมันจะ improvise ตั้งแต่เราเล่นหรือแม้กระทั่งเราหยุดเล่นเราอาจจะเตรียมเพลงกันมาแต่ณพอมันเริ่มเล่นแล้วมันก็จะมีบางอย่างที่เปลี่ยนตลอด
สำหรับผมแล้วเรื่องแจ๊สผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบน่าเรียนรู้ครับเพราะว่าทางแจ๊สมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็น infinity มันไม่มีที่สิ้นสุดสามารถดีไซน์อะไรได้หลายๆรูปแบบสวยงามครับ
ถ้าพูดถึงแจ๊สผมนึกถึงความอิสระครับ บางทีเวลาเราเข้าสังคมเราจะรู้สึกว่า ต้องไม่เอาตัวตนของตัวเองไปอยู่ในสังคมมาก แต่แจ๊สเราอิสระแม้กระทั่งนิสัยส่วนตัวครับ ตัวตนของแต่ละคนมารวมกัน แล้วก็ในวงของเรามันก็จะมี character อีกแบบหนึ่ง
เรามีเพจคือ Jet Take Off Band นะครับสะกดตามนี้เลยนะ Jet Take Off Inbox เข้าไปได้เลยครับ
อยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศ คือบางครั้งการที่เราเล่นบนเวทีมันก็มีเสน่ห์ของมันในแต่ละคน ฟังไม่เข้าใจก็มาดูก็ยังดีอะค่ะ
ลองมาฟังดูนะครับ การทำวงเนี้ยเราเอาเพลงมาทำอะเมโลดี้มันร้องเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าพวกเสียงที่เราเคยได้ยินมันจะแปลงหูไป ลองเปิดใจฟังดูครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งใหม่เนาะทุกอย่างมันต้องไปเรื่อยๆ
การฟังเพลงบางทียิ่งถ้ามาดูวงแจ๊สเล่นนี่ก็ต้องเปิดใจบางคนอาจถึงขั้นเปลี่ยนเนื้อร้องกลางคันเลยก็มีแต่ความหมายของเพลงมันจะมีแก่นของการสื่อสารในเพลงอยู่อะครับเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆในเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะชวนทุกท่านมาดูวงเราเล่นนะครับ บางครั้งเราเล่นเพลงเดิม แล้วก็ไม่เหมือนเดิมก็มีด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปครับ มันก็จะเป็นสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมทั้งๆที่มันเป็นเพลงเดิมเนาะแล้วก็เราจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อครับ อยากจะชวนมาดู
วง Jet Take Off นี่ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากฟังเพลงแจ๊สมาเห็นวงเราเล่นสดๆ เล่นยังไงบ้าง มาเรียนรู้หรือมาเป็นเพื่อนกันมาจอยกันได้หมด ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแพร่แพร่ก็มีดีเหมือนกันครับ <chuckles>